โอ้ ติกัวติกัวติกัวดานะ
ไปตีทำไมตอนนี้เยอะจัง
อะไร
กูไปทำอะไรให้มึงวะ
<laughs>
อ๋อเพราะกู
ติกัวติกัวติกัว
เป็นเจ้าคีร่างดาบนะ
ติ เฮ้ อย่าเตะ ติกัวนะตูตูตู
แล้ววันหนึ่งกูไม่ได้เจ้าคีร่างดาบ
ตูนะตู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 ใช่คนนี้ โอ้ my god ฉันเป็นเมนพี่ลิซ่า
อีเพี่เป็นเม่นแล้วเหรอ
ฉันเป็นเมน
เท่ากับปิง
เออเอ้ยเมนเมน เมนจะเป็นเมนพี่ลิซ่าพี่ลิซ่ามันจะไปตีตีต่อตี ติงเท่ากับเมน ฮะ
พอแจ็คจบเอิดลงวาปันโยะ
ทุกคนใครอยากให้นใครอยากให้เอ้ย จำไม่ทันเลย โยโยโยแบ็คพิงซื้อเรื่อยๆเฮ้แบ็คพิงแบ็คพิงแบ็คพิงเออเออแบ็คพิงแบ็คพิง โอ้ทำไมตรงนี้โล่งจังเลยเราขอเข้าไปนั่งได้ไหมแบ็คพิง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 เออแบ็คพิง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 
มาเดี๋ยวนี้มาเดี๋ยว ไปไป
พี่เจนี่
ตีพี่ซ่า อยากตีพี่ซ่า
ตีพี่นะฉันจะไปฟ้องเธอทางค่ายวายชี วายชี
ไปที่
ทุกคนตอน <laughs> มาแล้ว โอ้ my god
ทำไมทุกคนใส่เสื้อเหมือนกันหมดเลย
โอ้โห
จ้าจบ
คอนเสิร์ตจบแล้วจ้า เจ๊คอนเสิร์ตจบแล้วไปกันเถอะ
รอฉันด้วยสิ
เอา
ไปไปจบละครสั้นหนังเรื่อง
ไปไป <laughs> ยังไม่จบ
ไม่มาคอนเสิร์ตก็ไม่ต้องดูนะไอเสียด
ไม่ใช่
ไอ้ภูมิไอ้นี้
<laughs> ขอตั้งค่าแป๊บ
ป่าฉันไม่ติด
ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับผม แล้วคนที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe
ถ้าผู้ติดตามถึง 120พวกเราแจก Robux ครั้งสุดท้ายจนกว่าผู้ติดตามจะถึงหมื่นแล้วค่อยแจกต่อ
ใช
เราจะพักนะครับ
่
ใช่ค่ะเพราะว่า
ใช่ สำหรับคนที่ชอบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผม
มันก็ใช่ก็ สำหรับคนชอบคลิปนี้
bye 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 bye.
บ๊าย บาย บาย บายบาย